สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการเตรียมตัวทำข้อสอบเนนะคะ เนติบัณฑิตนะคะ จะสอบเนในห้องสอบเนควรรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ สำหรับน้องที่จะสอบเนติบัณฑิตนะคะ ในห้องสอบนะคะ อันดับแรกเลยที่คุณควรจะต้องทำเลยนะคะ คือ หนึ่ง อ่านโจทย์ข้อสอบให้ดีค่ะ โจทย์ข้อสอบมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิ่งที่คุณควรจะทำคือจับเวลา เริ่มสอบตั้งแต่บ่ายสองโมงใช่ไหมคะ จนถึงหกโมงเย็น สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออ่านโจทย์ข้อสอบ สิบ ข้อนั้นให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมง อ่านแล้วจับประเด็นค่ะ อ่านแล้วจับประเด็น เอาดินสอไปด้วยนะ เอาดินสอไปด้วย แล้วก็อ่านโจทย์ทีละข้อ แล้วจับประเด็นได้เสร็จนะคะ เขียนเลขมาตราบวกบวกไว้ อันนี้แนวความคิดส่วนตัวนะที่ทำข้อสอบเนนะคะ ก็เขียนเลขมาตราประกอบเอาไว้ ทั้งหมดเลยสิบข้อ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเลือกเขียนเลยค่ะ แต่ส่วนตัวเป็นคนทำข้อสอบเรียงทีละข้อค่ะ ก็คือเรียงข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คำถาม ถ้าสมมุติเราทำบางข้อไม่ได้ เว้นก่อนได้ไหม ได้ เลือกทำข้อที่ทำได้ ข้อหนึ่งควรจะเขียนอะไรบ้างนะคะ การตอบข้อสอบมีสองแบบ คือแบบที่หนึ่งนะคะ การตอบข้อสอบแบบที่หนึ่งคือวางแบบสามส่วน กับแบบที่สองคือวางแบบสองส่วน วางแบบสามส่วนควรใช้การทำข้อสอบที่เราค่อนข้างมั่นใจ และเป็นข้อสอบที่ทำเวลาได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเรามีเวลาค่อนข้างน้อยควรเลือกตอบข้อสอบแบบสองส่วน นั่นคือแบบไหนบ้างทั้งสองอันนี้ แบบสามส่วนหมายถึงการวางหลักกฎหมาย วินิจฉัยและฟันธง แต่ถ้าแบบสองส่วนคือฟันธงเลย แล้วค่อยมาวินิจฉัยนะคะ แบบไหนดีกว่ากัน การทำข้อสอบคะแนนที่ควรจะได้ดีที่สุดนะ ดีที่สุดคือเป็นแบบสามส่วน นะ แต่ถ้าข้อนี้เรามั่นใจมากเลยว่าข้อนี้เราจะทำข้อสอบได้คะแนนเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเหลือน้อย ใช้แบบสองส่วนเลย ฟันธงเลย ฟันธงถูกโชคดี แต่ถ้าฟันธงผิด <laughs> เรียบร้อยนะคะ แต่อย่าตกใจถ้าเราทำผิดธง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ศูนย์นะ บางครั้งเราเขียนหักมุมแล้ว อาจารย์คนตรวจมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ เราก็มีสิทธิ์ได้คะแนนจากข้อนั้นเหมือนกันในหนึ่งข้อมีเลขมาตราอยู่อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เลขมาตรา แต่ส่วนตัวเวลาทำข้อสอบจะมีประมาณ สิบ ถึงเกือบ ยี่สิบ มาตราเลย ใช้คำว่ามาตราประกอบค่ะ สมมุติข้อสอบข้อนี้ถามแค่มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก สมมุตินะ ถามแค่เรื่องฟ้องหย่า มีกี่ มีเหตุกี่อย่างใช่ไหม แต่เราก็ไปประกอบกันว่าตั้งแต่การจดทะเบียนสมรสหรืออะไรก็ตาม เป็นแค่มาตราประกอบทำให้มันดูน่าสนใจและมันดูครบองค์ประกอบก็เท่านั้นเองนะคะทีนี้ในการเขียนตอบข้อสอบนะคะ หนึ่งข้อควรเขียนกี่หน้า เอาตามอัธยาศัยเลย อาจจะเป็น สองหน้า สามหน้า สี่หน้า ห้าหน้า แล้วแต่ แต่ส่วนตัวตอนสอบเนนะคะ เราใช้เวลาอย่างนี้ค่ะ ครึ่งชั่วโมงแรกนะคะอ่านโจทย์จับประเด็นได้ครบแล้วก็เวลาที่เหลือค่ะเราหารตามนาทีแต่ถ้าจะหารจริงๆหนึ่งข้อใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบสี่นาทีต่อหนึ่งข้อซึ่งคุณจะทำได้ไหมส่วนตัวแพมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแรกในการอ่านโจทย์จับประเด็นแล้วหลังจากนั้นในหนึ่งข้อเนี่ยแพมใช้เวลาต่อข้อนะคะไม่เกินไม่เกินสิบห้านาทีโดยโดยประมาณโดยประมาณนะคะ แต่เร็วสุดเท่าที่เคยทำก็ประมาณข้อหนึ่งประมาณ หกเจ็ด นาทีต่อข้อหนึ่งข้อเนี่ยก็เขียนได้ประมาณสามหน้าถึงสี่หน้าเนื่องจากเป็นคนเขียนหนังสือเร็วก็เลยทำข้อสอบได้เยอะดังนั้นนะคะอยากฝากเลยน้องๆที่กำลังเตรียมสอบเนติบัณฑิตนะคะเวลาสอบเนนะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องเตรียมตัวเลยคือหนึ่งการอ่านโจทย์จับประเด็นให้ดีนะคะเตรียมปากกาไฮไลท์ไปด้วยนะคะปากกาแดงนะคะปากกาน้ำเงินอย่างน้อยนะคะประมาณ สองถึงสาม ด้ามและใช้ปากกาลูกลื่นนะคะไม่ใช้ปากกาหมึกซึมนะคะลิควิดไม่ต้องเอาไปกระดาษลบคำผิดไม่ต้องเอาไปใช้วิธีการเอาไม้บรรทัดนะคะขีดออกนะคะไม่อ่าเอาไม้บรรทัดขีดออกแล้วก็เขียนใหม่นะคะนะจะเซ็นชื่อกำกับหรืออะไรก็แล้วแต่คุณแต่เอาจริงๆเวลาทำข้อสอบเนนะคะเขียนอะไรได้เขียนค่ะถ้าเราไม่มั่นใจค่ะถ้าเราไม่มั่นใจเขียนกลางๆเอาไว้คำถามคือถ้าสมมุติคุณทำข้อสอบเนแล้วคุณไม่รู้ตัวบทนะคุณไม่รู้เลขมาตราแต่พอเขียนแยกองค์ประกอบได้อย่างน้อยก็พอมีคะแนนค่ะเขียนตอบดีกว่าไม่เขียนเลยจำไว้นะดังนั้นเวลาเตรียมสอบเนติบัณฑิตนะคะนอกจากคุณอ่านตัวบทแล้วคุณอ่านแนวฎีกาแล้วคุณต้องฝึกเขียนด้วยนะเพราะถ้าคุณเขียนตอบข้อสอบไม่ทันนั่นหมายความว่าคุณอาจจะสอบไม่ผ่านก็ได้ สอบได้คะแนนมากหรือคะแนนน้อยไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญนะคะการประกอบวิชาชีพสำคัญที่ตั้งใจนะคะเรียนรู้และทำให้ได้ค่ะส่วนการสอบเนนะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่จะพิสูจน์ว่าเราบากบั่นและเราก็สามารถทำมันได้เหมือนกันคนที่สอบผ่านไม่ได้หมายความว่าเก่งคนที่สอบตกก็ไม่ได้หมายความว่าโง่นะคะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเวลาเตรียมสอบเนค่ะเราต้องฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะให้ดีฝึกอ่านโจทย์จับประเด็นสำคัญที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักเรียนกฎหมายนะคะสนใจปรึกษากฎหมายหรืออยากให้เป็นทนายพี่เลี้ยงโทรหาทนายพราวรวีดูเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด อีกรอบนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด สามารถกดไลค์นะคะในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีและอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube นะคะทนายพราวรวีด้วยนะคะใครสนใจปรึกษาปัญหาทางกฎหมายยกหูโทรศัพท์โทรหาได้เลยนะจ๊ะสิบห้านาทีแรกให้การให้คำปรึกษาเป็นการกุศลนะคะแต่ถ้าเลยสิบห้านาทีนะคะของฟรีและของดีไม่มีในโลกนะคะคิดเงินนะคะถ้ามาปรึกษาที่ออฟฟิศก็จะมีค่าปรึกษาแต่ควรเอาเอกสารมาปรึกษาด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าๆนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ